สวัสดีครับ เต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่โอ้โหมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ต้องบอกเลยนะ นี่คือที่สุดของความคุ้มครับพี่ และ save เงินลงในกระเป๋าเยอะมากเอาง่ายๆพี่คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงราคาที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสน บาทเท่านั้นครับ กับรถ Isuzu D-Max คันนี้ครับพี่ปี สองพันยี่สิบสาม สภาพสวยกริบเลยครับพี่ เดี๋ยววันนี้จะให้มาดูทุกซอกทุกมุมของความสวยนะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยให้ออปชันอะไรมาเพิ่มบ้างครับ กับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ Isuzu D-Max ครับ หนึ่งจุดเก้า เอฟ ดี เอ ครับพี่ และที่สำคัญคันนี้คือ สี่ ประตูด้วยครับ ฝากติดตามชมโปรโมชั่นหลังคลิปด้วยนะครับ มาครับเริ่มจากนี่เลยครับพี่สภาพสวยๆแบบนี้ครับกระจังหน้าเขี้ยว สอง ชั้นเท่สุดๆครับ แล้วก็สีใหม่ล่าสุดของ Isuzu D-Max ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไปครับพี่ โลโก้ครับจะเป็น Isuzu D-Max ครับ สีเงินโครเมียมครับ ตัดกับสีเทา และก็จะมีตัวลูกเล่นสีเพิ่มเติม คือจะมีสีดำเงาตัวนี้เพิ่มเติมครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็เป็นสีเทาแมททิกครับ รถรุ่นนี้ออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างจะสปอร์ตกว่าตัวรุ่นอื่นค่อนข้างเยอะมากครับ ไฟหน้าครับผมจะเป็นไฟหน้า Multi Reflector ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอดี้ใหม่หน้าใหม่เห็นไหมครับพี่ ตัวกระจังหน้าเขาจะค่อนข้างแปลกกว่าตัวอื่นขึ้นมานิดนึงครับ มีไฟเลี้ยวตรงด้านหน้าด้วย และด้านล่างครับ แต่ว่ารุ่นนี้จุดสำคัญคือเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาเพิ่มให้นะพี่นะ ตัวนี้อาจจะได้ซื้อเพิ่มนิดนึงแค่นั้นเองครับ แต่บอกเลยครับว่าตัวนี้ครบคุ้มสมราคาครับพี่ ยางครับ มา มาดูล้อกันหน่อยครับพี่ ตัวนี้ให้ยางมาเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ยาง Bridgestone นะพี่นะ อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ด้วย โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าสวยจริงๆ ยางปีใหม่ไม้น้อย สภาพเดิมๆ เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยครับพี่ ซุ้มล้อครับ เห็นไหมพี่ ไม่มีจุดไหนเลยครับ ที่เคยแกะเคยขันน็อตนะ ข้างในซุ้มล้อครับ เนียนสวยกริบละเอียด อ่า และตัวนี้เขาเพิ่มมาให้กว้างขึ้น เผื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถ up size ได้ อยากเปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนขนาดยางให้ใหญ่ขึ้นได้หมดเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาด้วยดีไซน์ของกระจกไฟฟ้าครับพี่ สีเดียวกับตัวรถครับ แล้วก็จะมีกันสาดที่แถมเข้ามาให้ด้วยนะ ตัวนี้ครับ ออกเดิมๆมาจากศูนย์เลยแบบนี้ครับพี่ ดูในห้องเครื่องครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมพี่ ในห้องโถงครับ ค่อนข้างจะกว้างมาก ใหญ่มากครับ ตรงนี้ครับ ออกแบบดีไซน์มาได้ดีมากพี่ เห็นไหมครับ เขาจะมีจุดลูกเล่นค่อนข้างเยอะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะ แต่จะเป็นตัวละเอียด ตัวนี้จะเป็นตัวหยาบครับ ตัดมากับตัวมือดึงที่เป็นสีดำ กระจกจะเป็นระบบไฟฟ้าครับ อันนี้ครับพี่เห็นไหมครับ สภาพครับยิ่งกว่าป้ายแดงพี่น็อตทุกตัวผมไล่ให้ดูเลยครับว่าไม่มีตัวไหนที่เคยแกะเลย สีเดิม mark เดิม อาร์คเดิมทั้งหมดครับ อ่ะมาดูกันหน่อยครับพี่นี่ครับ โครงสร้างนะครับดูง่ายมากพี่นี่ครับแค่ดึงตัวนี้ออกมาครับ นี่ครับพี่ดูครับ เม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะจับดูมีความคมมากพี่ถ้ารถทำสีมามันจะไม่มีความคมครับแล้วก็ตัวนี้มันจะค่อนข้างหายไป แต่ว่าตัวนี้ก็คือมาครบจบทุกอย่างในรถคันเดียว ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ครับแม้กระทั่งรอยหินกระเทาะก็ไม่มีพี่อ่ะ มาดูครับนี่ครับเห็นไหมพี่เหมาะสมครับกับรถมือสองสภาพป้ายแดงครับนี่ครับน็อตทุกตัวครับพี่ อาร์ บี เห็นไหมครับอยู่ครบสายไฟทุกเส้น mark ทุกตัวครับไม่มีการแกะไม่มีการเจาะใดๆทั้งสิ้นเลย อ่า นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงครับพี่นี่ครับ ด้านหลังมาก็จะออกแบบดีไซน์คล้ายคลึงกับด้านหน้าค่อนข้างเยอะมากครับแล้วก็จะมีจุดวางแก้วน้ำมาเพิ่มให้มีลำโพงตรงนี้มาเพิ่มให้ด้วย ดูภายในครับพี่เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าครับทำความสะอาดง่ายมากไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นอับครับแล้วตัวเบาะเห็นไหมพี่นี่ครับตรงนี้เขาจะทำมาแบบอุ้มด้วยนั่งสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเบาะสีดำเย็บด้ายสีเทาเข้าไปเพิ่มเติมให้ครับ สวยจริงครับพี่มีช่องเก็บของด้านในให้ด้วย นี่ครับ ตัดมาที่ด้านหลังหน่อยครับพี่รถคันนี้ครับคือเหมือนที่เรารู้ครับพี่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยครับพี่นี่นะ แม็กไลเนอร์ครับทุกจุดทุกตัวครับพี่สวยมากไม่เคยมีการเจาะคอกไม่เคยมีการใช้งานใดๆเลยนะพี่เหมือนซื้อมาใช้เป็นรถเก๋งมากกว่าครับแต่ว่าสามารถบรรทุกของได้นิดหน่อย นี่ครับ สวยครับพี่นี่ครับภายในซุ้มล้อนะ ต้องบอกก่อนเนียนๆกิ๊บๆเลยครับรถคันนี้ไม่มีการดัดแปลงช่วงล่างมาใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีการโหลด อ่าแหนบเป็นแหนบเดิมทั้งหมดครับชุดล้อก็จะเหมือนกันกับด้านหน้าครับพี่เป็นยาง Bridgestone มาให้เลย อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ครับ ด้านหลังครับรถคันนี้ดีไซน์สวยมากพี่มากับไฟตัวใหม่นะดูครับ ด้านในเขาจะแต่งเป็นลายเข้าไปข้างในพี่เวลากลางคืนก็จะสว่างมากขึ้น ไฟเลี้ยว ตัวนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ และตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว S ปกติทั่วไปคือเขาจะมีกล้องให้ด้วยครับ มาในตัวเลยกับรุ่นตัวนี้ครับพี่นี่ครับ มีกล้องมาให้ด้วยเลย สวยมากพี่โลโก้ก็เป็น D D I อ่าไฟท้ายสวยครับมามาดูกันหน่อยครับ นี่ครับพี่ซุ้มนะให้ดูทุกมุมครับ ให้ดูทุกข้างเลยพี่ว่ารถคันนี้สภาพเดิมขนาดไหนครับ ไม่มีการเก็บงานไม่มีการพ่นสีนะ นี่ครับด้านล่างไม่มีแม้กระทั่งสนิมเกาะสักนิดนึง ล้อครับพี่นี่เห็นไหม ละเอียดยิบครับ ดูข้างในกันหน่อยพี่ ฝั่งทางนี้ก็เหมือนเช่นกันครับ เปิดเข้ามาครับ ตัวดีไซน์เขาบางมุมเมื่อกี้นะ อาจจะไม่เห็นครับ แต่มุมนี้เห็นชัดมากพี่เห็นไหมครับ ด้วยระบบเนี่ยที่เขาวางมาไว้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง ตัวนี้ก็จะเป็นยาง แล้วเป็นเป็นแบบใหม่ ตัวนิ่มนะ เป็นตัว soft ครับ นี่สีเดิมๆจากโรงงานครับ นี่พี่ไม่มีประวัติครับ เห็นไหม สภาพสวยจริงครับ ต้องบอกก่อนนะ ตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะมากครับ ดูได้พี่ ดูทุกมุมครับ นี่ครับ แน่น ๆ เลยพี่ แกะยากด้วยครับ เพราะเอาจริง ๆ รถคันนี้พี่มันคุ้มค่าจริง ๆ เพราะว่าพี่คิดดูว่าพี่ไปออกใหม่อะแล้วพี่ save เงินลงในกระเป๋าไปตั้งสองแสนกว่าบาทนะครับ อ่า ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ครับ มาหาผมซื้อคนเดียวบัตรใบเดียวจบ จบทั้งหมดครับ อ่ะ นี่ครับพี่ ตัวนี้ครับภายในนะก็จะมีจุดที่สามารถปรับกระจกได้ ทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวาครับ กันไม่ให้เปิดปิดกระจกนะครับ ล็อกแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นออโต้ทั้งหมด สี่ มุม ซึ่งคนขับสามารถใช้งานได้เองโดยที่ล็อกทั้งหมดได้ด้วยอ่าตัดมาครับที่พวงมาลัยด้านในครับพี่ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าต่างกับตัว S ตรงไหนหนึ่งครับเขาจะมีพวงมาลัย multifunction ที่เพิ่มเข้ามาให้ครับพี่ แต่ตัวนี้ออปชันอาจจะไม่ได้หนักแน่นมาก แต่บอกเลยว่าคุ้มจริง ๆ ครับกับการใช้งานครับ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียง สามารถใช้โหมดปิดเสียงได้ เลื่อนสถานีได้รับสายวางสายได้ และจอรุ่นนี้สามารถต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยครับ ให้หน้าจอใหญ่มากครับ เชื่อมกับกล้องด้านหลังนะ ตัวนี้ครับพี่ระบบแอร์ครับ ตัวนี้ก็สามารถกระจายแอร์ได้ด้วย นั่งคนเดียว จะให้เป่าลงเท้าด้วยก็ได้ ให้เป่าหน้าด้วยก็ได้ หรือเป่าลงท้ายอย่างเดียว ตัวนี้ก็จะเปิดปิดพัดลมครับ ตัวนี้จะเป็นระดับความเย็น ระบบ เอ ซี มีระบบวนให้ครบ เห็นไหมพี่ รุ่นใหม่ครับ ตัวนี้มีที่ชาร์จแบตด้วย มีให้มาครบครับ และเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หก สปีดครับ นี่ครับ ภายในดีไซน์ค่อนข้างสวยนะพี่ คือเอาง่ายๆครับ ซื้อตัว S เอาตัวนี้ไปใช้เหรอพี่ ดูครับ ด้านบนเพดานครับทำมาสวยมาก แล้วก็นี่ยังไม่เคยแกะเลย อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้านในครับ นี่ครับพี่เหมือนที่บอกนะ สวยจริง ๆครับ สวยทุกมุมมองจริง ๆ พี่รถคันนี้ครับ ต้องบอกก่อนนะ และต้องบอกก่อนที่สำคัญว่ารถคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยจริงๆครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลพี่ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กิโลครับ และอีก ห้า ปีเต็มๆ รับประกันยาวๆครับ กับเครื่องยนต์นะ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงครับ สภาพภายในห้องเครื่องด้านในครับพี่นี่ครับ ต้องบอกก่อนนะ ดูเลยพี่ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยแม้แต่นิดเดียวครับพี่ จะมีก็แค่รอยนี่ครับ ขนแมวขนจริง ๆ <laughs> แค่นั้นเลยครับพี่นี่ครับ เราสามารถดูได้ง่ายมาก ถ้าเรามือบีบตรงนี้พี่ ปกติรถที่เคยทำสีมาเก็บงานมา มันจะแตกเข้าไปข้างในครับ เพราะมันเป็นจุดที่ค่อนข้างเปราะบางมากที่สุดนะ ตัวนี้มีแผ่นกันฝุ่นให้เรียบร้อยครบหมดแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ ให้ดูเลยเห็นไหมพี่ ไม่มีการแกะครับฝากระโปรงเดิมๆ ข้างในสภาพเดิมๆหมดเลยไล่ตะเข็บมาตามข้างมาเลยครับพี่เห็นไหม นี่ครับไม่มีประวัติการชนแน่นอนครับ แผ่นเพจยังอยู่ครบครับพี่ยังไม่เคยแกะเลยพลาสติกยังอยู่ครบนะ นี่ครับสวยมากครับคานทั้งหมดเดิมเดิมหมดเลยพี่ อ่าเห็นไหมครับ สวยมากครับแล้วตัวนี้เป็นระบบกระจายเบรกด้วยระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับให้ความปลอดภัยมากในแบบต้นตำรับของเขาเลยเพราะว่าหนึ่งอ่ะพี่เวลาพี่ขี่ไปเร็วๆเนาะขับไปเร็วเวลาเราเหยียบกระทันหันรถมันจะสะบัดแต่ตัวนี้เขาจะเป็นโหมดกระจายเบรกช่วยก็คือเขาเหมือนกับเขาจะเบรกเป็นระยะระยะระยะจนกว่ารถจะจอดสนิทนั่นเองพี่ นี่ครับคือความปลอดภัยของเขาครับ นี่ครับให้ดูเม็ดอาร์คนะพี่เห็นไหม ทุกตัวเลยยังไม่เคยมีการแกะ ทุกชิ้นเลยครับนี่ทุกชิ้น นี่ครับเห็นไหมพี่ โอ้โหสภาพยิ่งกว่ารถป้ายแดงครับพี่แบตเตอรี่ครับตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะ ผมเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับพี่ ไม่โดยที่ไม่ต้องไปเช็คเลยว่าแบตเก่าแบตใหม่แบตใช้มากี่ปีแล้วตัวนี้สามารถเปลี่ยนให้ได้เลยครับพี่ไม่ต้องขอยากครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจรถแบบนี้พี่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าครับมาซื้อกับผมนะในคลิปนี้นะขอแค่ดูคลิปผมมาครับพี่แล้วชอบนะ ผมแถมแม็กให้อีกหนึ่งชุดครับพี่จัดไปครับแม็กใหม่ยางใหม่ให้อีกหนึ่งชุดนะพี่นะฟรีไม่คิดตังค์และออกรถเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นครับผม และทำการรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่สำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า ครับ เอส ดี เอ คันนี้ครับพี่ต้องบอกก่อนถ้าพี่ไปป้ายแดงครับพี่ได้แค่ตัวล้อกระทะเริ่มต้นตัวแคปเท่านั้นครับแต่พี่มาหาผมพี่ได้สี่ประตูสวยๆแบบนี้ไปเลยออกรถแค่สิบบาท และรถคันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสน บาท แต่ยังไม่ได้บอกค่างวดใช่ไหมจ๊ะ ฟังไม่ผิดนะพี่นะคันนี้ค่างวด ครบจบทุกอย่างแค่ เก้าพัน กว่าบาทครับตลอดสัญญาไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวซื้อคนเดียวบัตรใบเดียวซื้อได้ทุกอาชีพด้วยครับ อ่าสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถสภาพสวยๆแบบนี้พี่เงื่อนไขดีๆแบบนี้ครับแล้วก็อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องทีมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นครับอยากได้ทางลัดครับพี่ add เข้ามาที่บ้านเขียว มีตัว at นำหน้านะครับ at sign C C C A ครับหรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก ห้า สาม หก สี่ เต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับผม